5 minutes with gold วิเคราะห์ราคาทองคำภายใน 5 นาที สวัสดีครับ พวกเรา Duotrader มาวิเคราะห์มุมมองทองคำประจำวันนี้ครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันที่ 14 นะครับพฤศจิกายนนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตนะครับ ในส่วนของราคาทองคำกันนะครับ ว่าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างเนาะ ก็ตอนนี้นะครับใน time frame 1ชั่วโมงครับมาดูกันก่อนเลยนะครับ ก็เมื่อวานนี้ครับหลังจากที่ราคาขึ้นไปอย่างรุนแรงครับ ตอนนี้ได้มีการตบกลับลงมาแล้วนะครับ ก็คือมีการเปลี่ยนทิศทางแล้วครับ มองว่าจากขาขึ้นเนี่ยก็จะเป็นขาย่อแทนแล้วนะครับในวันนี้นะ โดยนะครับจุดที่เรามองว่าน่า sell เนี่ยมีจุดไหนบ้างนะครับ จุดแรกเลยก็คือบริเวณนี้ฮะ ราคาประมาณสัก 4,200 นะครับ something ตรงนี้ถึง 4,210 นะครับ ก็จะเป็นแนวต้านแรกของเรานะครับ ก็ใครที่อยากจะพิจารณา sell ตรงนี้น่าสนใจนะครับ จุดที่ 2 ครับเป็นแนวต้าน supply zone นะครับ ก็จะอยู่ประมาณสัก 4,235 นะครับ ถึง 4,245 นะครับ ก็คือบริเวณนี้นะ ก็เป็นจุดที่น่า sell จุดที่ 2 ครับ นี่วางไว้วันนี้เลยนะครับ แล้วถ้าราคาหลุดโซนนี้ไปนะครับ คิดว่าน่าจะไปไกลเลยนะ ก็อาจจะต้องไปรอแถว 4,330 ถึง 4,440 เลยนะฮะ ใครที่อยากจะ sell นะ ถ้าหลุดตรงนี้ไปไม่แนะนำให้ sell นะฮะ เพราะว่าราคามีโอกาสไหลขึ้นไปได้แรงมากนะครับ ส่วนใครรอช้อนนะครับ จุดแรกที่คุณจะพิจารณาในการ buy ได้นะครับ จุดแรกจะอยู่บริเวณแนวรับนี้นะฮะ ก็คือราคาที่ลงมา test เมื่อคืนนี้ คือ 4,145 นะฮะ ถึง 4,140 นะครับ something ตรงนี้จะเป็นจุดแรกให้คุณ buy นะครับ และจุดที่2ครับ คือบริเวณแนวรับนี้นะฮะกรอบล่างนะครับ กรอบล่างนี้ กรอบล่างนี้จะอยู่ประมาณสัก 4,095 ถึง 4,100 นะครับ ก็จะเป็นจุดที่ 2 ให้คุณ buy นะครับ และจุดที่ 3 ก็คือบริเวณนี้ครับ demand ของชุดนี้นะครับ demand ราคาตรงนี้นะครับ แถวเนี้ย ปึ๊บ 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 นี่ และนี่คือจุดที่ 3 ครับ ประมาณสัก 4,070 ถึง 4,080 นะครับ ก็จะเป็น 3 โซนวันนี้นะที่มองว่า โอเค หน้า S หน้า B เนี่ย ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็ถ้าขึ้นบนนะครับ ก็ตบ sell นะครับ ลงล่างก็กด B นะครับ แค่นั้นเลยนะฮะ ไปตาม demand supply แหละนะครับ แต่ว่าวันนี้มองว่าหน้า S ได้เปรียบมากกว่านะครับ มองว่าหน้า S ได้เปรียบมากกว่า ยังไงก็ระมัดระวังในการเล่นกันด้วยนะ เพราะว่าช่วงนี้คือ liquidity นะครับ เรียกว่า โอ้โห สูงมากนะครับ ราคานี้ปั่นป่วนสุดๆนะฮะ โอเคครับ และนี่คือบทวิเคราะห์ราคาทองคำประจำวันนี้ครับเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ Duotrader ด้วย วันนี้ไปละ สวัสดีครับ